ความวุ่นวายเล็กๆที่เกิดขึ้นกับการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแต่ปรากฏว่าดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้การลงพื้นที่ของท่านจะไม่ได้ราบเรียบแล้วก็ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดเพราะว่ามีกลุ่มคนจำนวนไม่มากนักที่ออกมาแสดงความไม่ต้อนรับแล้วก็มีการเรียกร้องรวมถึงมีการชู3นิ้วครับคือเมื่อวานนี้ย้อนกลับไปนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลงพื้นที่พร้อมกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนะครับก็ไปที่ราชบุรีครับตอนที่ไปจุดแรกไปสักการะหลวงพ่อสมปรารถนาที่วัดหุบกระทิงเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ต่อมาตอนที่ไปที่ศาลเจ้าแม่เบิกไพรนะครับซึ่งเป็นจุดที่2มีรายงานว่าก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาถึงประมาณ10 นาทีมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนและประชาชนผู้เห็นต่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่า2คนแต่ณตอนนั้นมีหญิงสูงวัย1คนนะครับทราบภายหลังว่าชื่อคุณป้าวันธนาเนี่ยมายืนดักขบวนนายกเพื่อแสดงออกแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบ2คนเนี่ยก็พยายามเข้าไปสกัดกั้นพยายามจะพาตัวหญิงสูงอายุคนนี้ออกไปแล้วภาพที่ปรากฏออกมาเหมือนมีการฉุดกระชากลากถูกันเล็กน้อยมีความพยายามในการเอามือปิดปากแล้วก็พยายามพาเธอไปยังช่องรถตู้หรือว่าซอกรถตู้นะครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พยายามจะเอาร่มกลางกันให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพนะครับมันก็เลยออกมาเป็นภาพที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าคนที่มายืนรอเนี่ยเหมือนจะมายืนรอ ด่าทอนายก ก็เลยกลายเป็นประเด็นซึ่งภายหลังเนี่ยชาวบ้านกลุ่มที่รักลุงตู่ที่มาเชียร์ก็พยายามแจ้งว่าหญิงรายนี้สุดท้ายเป็นลมไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปหาหมอขณะที่หญิงอีกรายหนึ่งก็อยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้สนับสนุนก็พยายามห้ามไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับสุดท้ายหญิงคนนั้นทำได้แค่ชู3นิ้วแล้วก็มีคนบอกว่าขอให้หญิงคนดังกล่าวออกนอกพื้นที่อย่าทำให้เสียชื่อคนบ้านโป่งเลยอย่างไรก็ตามครับภาพที่หลุดออกมาเมื่อวานนี้ก็ทำให้หลายคนไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าในการลงพื้นที่ของท่านนายกเมื่อวานนี้ไปที่ราชบุรีเนี่ยมันก็มี2ด้านนะคะ ในด้านหนึ่งเนี่ยถามว่ามีคนไปต้อนรับไหมก็มีป้ายขนาดใหญ่เลยนะคะ ขึ้นป้ายเป็นภาพแบบชาวบ้านโป่งยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์ก็มีนะท่านนายกก็ไปพบเจอเด็กๆอะไรก็มีแต่ว่าภาพที่ถูกแชร์เยอะเนี่ยค่ะ คือมี2คนคุณผู้ชมต้องบอกนี่คนนี้ป้าบ้านโป่งใช่ไหมคะที่ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยดึงไปปิดปากกระชากแล้วก็เอาล่มบังไว้และจริงๆก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะที่ใส่เสื้อสีดำแล้วก็ไปชู3นิ้วด้วยนี่ค่ะเนี่ยไปชู3นิ้วแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอมันมีเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ นักข่าวก็ไปถามท่านนายกนะคะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์นายกก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยคุณผู้ชมคะบอกแบบนี้นะคะบอกว่าก็อย่าไปสนใจ มันจะเห็นต่างสักกี่คน โดยคนที่เขามาต้อนรับกี่คนเป็นร้อยเป็นพัน แต่นี่มากัน3คนตนไม่สนใจอยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ซึ่งผมก็ไม่ใช่ศัตรูของเขาก็เป็นเรื่องของเขาสิแล้วทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมกับการลงพื้นที่ครั้งต่อๆไปเนี่ยนายกบอกว่าก็อย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจไหมเพราะว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญ
เนี่ยก็อย่าไปสนใจดิมันจะต่างสักกี่คนคนเขามารับกี่คนเป็นร้อยไหม คนเป็นร้อยเป็นพันไหม ไอ้มา3 คนผมไม่สนใจอยู่แล้วก็เขาก็ดูแลดีไม่ใช่เหรอตำรวจเขาก็ดูแลไม่ทำผิดกฎหมายไง ผมไม่ศัตรูเขานี่นะก็เรื่องของเขาสิก็เธอจะไปคุยให้เขาอย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจเปล่า ผมไม่ให้ความสำคัญ มันรุนแรงตรงไหนล่ะผมไม่เห็นรุนแรงตรงไหนผมไม่เห็นนี่รุนแรงยังไง อ้าว ก็ฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเล่า ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า เขาห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเขาห้ามและไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องใช้วิธีการอื่นบ้าง ก็ทำไมต้องทำสิ่งที่เขาห้ามล่ะผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนาะ แล้วผมมาทำอะไรให้กับใคร ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยฮะ แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกนี้ ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์ แล้วอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในหนังสือพิมพ์ไม่เกิดประโยชน์
เนี่ยก็บอกว่าอย่าไปให้ความสำคัญแล้วก็ยืนยันว่าผมไม่ได้โกรธนะแต่ว่าผมไม่เห็นประโยชน์แล้วก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในหนังสือพิมพ์ทีนี้นักข่าวถามต่อนะคะถึงการประชุมครม.นะคะในวันพรุ่งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายไหมนายกเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามนี้นะคะแล้วนักข่าวก็ถามประเด็นเรื่องสวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยแล้วก็บอกนายกพูดสั้นๆบอกว่าเสียอารมณ์ทีนี้นี่คือตอนยืนให้สัมภาษณ์ถามว่าท่านนายกแบบขึ้นไหมก็มีอารมณ์นิดหน่อยนะนิดนึงแต่ก็พยายามจะบอกว่าผมไม่ใช่ศัตรูเขาเนี่ยคนมาต้องแบบเป็นพันน่ะนี่แค่แบบ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
2-3 คนทีนี้จังหวะก่อนที่จะเคลื่อนรถไปเนี่ยตอนจังหวะขึ้นรถแล้วนะคะก่อนจะออกไปก็ลดกระจกลงแล้วก็ยังพูดฝากทิ้งท้ายด้วยนายกบอกว่าคำถามแบบนี้เนี่ยอย่าถามอีกนะคนมาเป็นหมื่นกับคน3คนอย่ามาพูดพร้อมย้ำด้วยว่าไม่ได้โมโหแล้วจริงๆเนี่ยคืออันนี้เป็นซีนหนึ่งนะคะแต่จะมีซีนหนึ่งที่ท่านนายกพูดบนโพเดียมเนี่ยก็ที่บอกว่ามีคนมาชู3นิ้วอันนั้นน่ะพูดเป็นเชิงติดตลกแล้วบอกว่าที่ชู3นิ้วกันน่ะอีก2นิ้วไปไหนอ่ะพูดติดตลกด้วยบอกว่าอีก2นิ้วไปไหนต้องไปหาหมอหรือเปล่า
ฮะ ฮะ ครับ ฝากหมอช่วยดูหน่อยว่าเป็นอะไรไม่ได้โกรธหรอกนะแต่ขอให้ดูแล้วกันว่าเขามีปัญหามีอาการอะไรหรือเปล่านะฮะก็คนก็ฮากันไปตอนที่พูดที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะครับทีนี้จากกรณีนี้ปรากฏว่ามันก็มีการตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณณัฐธิดามีวังปลาหรือว่าคุณแหวนพยาบาลอาสาเธอได้โพสต์เล่าความคืบหน้าหลังเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับว่าสุดท้ายคุณป้าคนที่ถูกนำตัวออกไปเนี่ยถูกตำรวจสภ.บ้านโป่งแจ้ง3ข้อหา ก็คือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตะโกนพูดคำหยาบคายทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องมีการวางเงินประกัน 10,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์โดยมูลนิธิอิสราประสานงานให้ความช่วยเหลือจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนหลังจากได้ประกันตัวก็มีการพาคุณป้าท่านนี้ไปทำการรักษาต่อโดยคุณป้ามีอาการบาดเจ็บที่ซีกซ้ายข้อเท้าอักเสบบวมข้อมืออักเสบแล้วก็มีรอยข่วนตามร่างกายซึ่งทางเรื่องคดีเดี๋ยวศูนย์จะหารือกันอีกครั้งแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือคุณป้าวันธนาต่อไปไม่ทิ้งกันว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ คือตอนนี้ป้านาบ้านโป่งเนี่ยนะคะ คือโดน 3 ข้อหาคุณผู้ชมค่ะ 1 คือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ 2 ตะโกนพูดคำหยาบคาย 3 คือโดนเรื่องของการทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะคะ